Air เครื่องกำจัดและป้องกันเชื้อโรค ด้วยเทคโนโลยี พี ซี ไอ ทำงานได้ สาม ระบบในเครื่องเดียว ระบบกำจัดเชื้อโรคในอากาศและพื้นผิวสัมผัส กำจัดเชื้อโรคจากการไอ จาม ละอองฝอยจากน้ำลาย และการสัมผัสเข้าสู่ร่างกายโดยตรง ระบบกำจัดกลิ่นแบบเร่งด่วน สร้างอากาศให้สดชื่นอย่างรวดเร็ว ด้วยฟังก์ชัน Active Oxygen หรือการสร้างโอโซนในปริมาณที่ปลอดภัย ระบบปล่อยประจุไอออนลบ กำจัดฝุ่นให้มีการรวมขนาดไมครอนให้ใหญ่ขึ้น และตกลงสู่พื้น เชื้อโรคจึงไม่สามารถเข้าสู่ร่างกายเราได้ ปลอดภัยด้วยเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพสูง ใช้ได้กับทุกห้องในบ้านเรือน อาคาร สำนักงาน ห้องประชุม ห้องสัมมนา ร้านค้าต่างๆ ด้วยเทคโนโลยี พี ซี ไอ หรือ Photocatalytic Ionization มั่นใจทุกที่ด้วย Space Air F ทู และ Space Air F ทรี Space Air เอฟ วัน ใช้สำหรับภายในรถยนต์ มลพิษ ฝุ่นควันจากท่อไอเสียบนท้องถนนที่มีสารพิษ และเป็นอันตรายต่อร่างกายของเราเป็นอย่างมาก อาจเล็ดลอดเข้ามาในรถได้ ทั้งทางช่องแอร์ และรูรั่วภายในรถที่เราอาจมองข้ามอันตรายนี้ไป Space Air เอฟ วัน พร้อมสร้างอากาศที่บริสุทธิ์ภายในรถ กำจัดเชื้อโรค ทำให้กลิ่นสะอาด สดชื่น ปลอดภัยตลอดการเดินทาง ในทุกเส้นทางของคุณ และคนที่คุณรัก